สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเปิดเผยว่าปัจจุบันถนนพระรามสองมีโครงการก่อสร้างที่อยู่ระหว่างดำเนินการ สาม โครงการประกอบด้วยโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกรับผิดชอบโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยขณะนี้ภาพรวมโครงการมีความก้าวหน้า แปดสิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนสะพานเทศสมราชัน หรือสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าขณะนี้การก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการก่อสร้างทางยกระดับทางหลวง สามสิบห้า ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยระยะทาง แปดจุดสาม กิโลเมตรรับผิดชอบโดยกรมทางหลวงคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการชั่วคราวระหว่างด่านพันท้ายนรสิงห์ด่านมหาชัยระยะทาง สี่ กิโลเมตรภายในปลายปีนี้ในส่วนจุดเชื่อมต่อกับโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกได้เร่งรัดการดำเนินการก่อสร้างทางขึ้นลงเพื่อเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการต่อไป โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบสอง สายบางขุนเทียนบ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วระยะทาง สิบหกจุดสาม กิโลเมตรคาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนที่กำหนดไว้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดเส้นทางภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นายสุริยะบอกว่าจากการรายงานของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกรมทางหลวงยืนยันว่าทุกโครงการบนถนนพระรามสองยังอยู่ในแผนที่ควบคุมได้ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้มีเวลาอีก สิบเอ็ด เดือนที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ตนจึงมอบหมายให้ทั้งสองหน่วยงานรายงานความคืบหน้าโครงการให้กระทรวงทราบทุกเดือนเพื่อเร่งแก้ไขทุกปัญหาให้แล้วเสร็จ จากการดูรายงานในช่วงที่ผ่านมาพบว่าทุกอย่างมีความพร้อมทั้งหมดทั้งแผนการดำเนินงานอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรบุคลากรและอื่นๆรวมทั้งก่อนหน้านี้ทั้งสองหน่วยงานได้ไปดูกระบวนการตั้งแต่การหล่อคานที่โรงงานว่าทำได้กี่ตัวแล้วเสร็จทันไหมดังนั้นอีก สิบเอ็ด เดือนที่เหลือเชื่อว่าทุกโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างบนถนนพระรามสองจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด